ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม วันนี้ก็เตรียมหุงข้าวให้ น้องหมาเหมือนเดิม ครับวันนี้เพิ่มข้าว เป็นหนึ่งถัง แล้วก็มี อ่า เศษ เล้งติดเนื้อ ติดมัน ครับ เดี๋ยวจะเทใส่กระมังแล้วก็ เอาตั้งเตาได้เลย
เดี๋ยวไปเอาเกลือมาใส่
อ่ะ
จานเรามาทางนี้หน่อย
ไหน
มาทางนี้ โอเคได้แล้วไปแล้วได้ก็คอยดูบ่อยๆ น้ำในป่องก็เทใส่หมดเลย
ครับตอนนี้กำลังเดือดนะครับ ข้าวกำลังเดือด ไฟแรงๆเลยครับ ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะครับ รอให้แห้งเดี๋ยวจะขึ้นเอาไปให้น้องหมาได้เลย เม็ดสวย ครับ ครับตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะครับนี่กำลังถ่ายขึ้นกระมัง เอาไปให้น้องหมา น้องหมาก็ นอนรอกันแล้ว
เดี๋ยวมันก็มากิน
มาครบป่ะน่ะ รอ
มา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 กินข้าวกันแล้วกินข้าวกันเลย